คุณผู้ชมคะคอลัมน์ The Exit ยังติดตามการใช้งบประมาณเพื่อติดตั้งเสาไฟประติมากรรมอย่างต่อเนื่องนะคะและพบว่าอบต.ราชาเทวะได้อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม 68 ล้านบาทในการติดตั้งเสาไฟประติมากรรมท่ามกลางคำถามต่างๆที่เกิดขึ้น และวันนี้ The Exit ได้ไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณริมคลองบัวลอยบนภายในซอยกิ่งแก้ว 15 นะคะซึ่งจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับการติดตั้งเสาไฟประติมากรรมจากงบประมาณก้อนใหม่นี้ด้วยติดตามจากรายงานของ The Exit ค่ะ
ริมคลองบัวลอยบนภายในซอยกิ่งแก้ว 43 หมู่ 15 ตำบลราชาเทวะ เป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายของการติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีภายใต้งบประมาณก้อนใหม่อีก 68 ล้าน4แสนบาท ที่เพิ่งผ่านมติเห็นชอบจากสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะในการประชุมเมื่อวานที่ผ่านมา จากการสำรวจพบว่าที่นี่เป็นชุมชนเล็กๆริมคลองราว 20 หลังคาเรือนเส้นทางสัญจรกว้างไม่ถึง 2 เมตร ด้านข้างมีเสาไฟฟ้าส่องสว่างระบุว่าเป็นของการไฟฟ้านครหลวงสูง 8 เมตร 50 เซนติเมตรติดตั้งตั้งแต่ปี 2551 จากการสอบถามชาวบ้านบริเวณนี้ได้ข้อมูลว่าไฟฟ้าส่องสว่างยังใช้งานได้ตามปกติมีเพียงบางต้นที่ชำรุดและยังไม่ได้รับการซ่อมแซม เส้นทางนี้ไม่มีบุคคลภายนอกสัญจรผ่านเพราะไม่สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนเส้นอื่นๆได้ ชาวบ้านบอกว่าต้นเดือนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่อบต.ราชาเทวะเคยเข้ามาสำรวจความคิดเห็นของชาวบ้านและแจ้งว่าจะมีการติดตั้งโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีในพื้นที่ ดิกซิตตรวจสอบเอกสารวาระการประชุมของอบต.ราชาเทวะวันที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมา พบว่าสภาองค์การบริหารส่วนตำบลราชาเทวะมีเสียงข้างมากเห็นชอบการอนุมัติงบจัดซื้อเสาไฟฟ้ากินรีพร้อมโคมไฟระบบพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดกิ่งเดียวพร้อมติดตั้งเพิ่มอีกจำนวน 720 ต้น ราคาต้นละ 95,000 บาท รวมแล้วกว่า 68 ล้าน4แสนบาท และเมื่อตรวจสอบลึกไปกว่านั้นพบว่าเป็นการขออนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่และวาระขออนุมัติจ่ายขาดเงินสะสมจัดสรรเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีเพื่อติดตั้ง 11 หมู่บ้านจากทั้งหมด 15 หมู่บ้านที่อยู่ในแผนพัฒนา แบ่งเป็นหมู่ 1 จำนวน 17 ต้น หมู่ 2 101 ต้น หมู่ 3 8 ต้น หมู่ 4 37 ต้น หมู่ 5 6 ต้น หมู่ 7 9 ต้น หมู่ 10 17 ต้น หมู่ 12 69 ต้น หมู่ 13 85 ต้น หมู่ 14 128 ต้น และหมู่ 15 ที่ The Exit ลงพื้นที่ตรวจสอบจำนวน 243 ต้น นี่นับเป็นมติอนุมัติการใช้งบประมาณที่ออกมาสวนทางกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมและความคุ้มค่าของโครงการจัดซื้อจัดจ้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในเวลานี้ นายกอบต.ราชาเทวะชี้แจงว่าแม้จะผ่านมติความเห็นชอบของสมาชิกอบต.แต่เรื่องการจัดซื้อยังต้องได้รับความเห็นชอบจากนายกอบต.อีกครั้ง ประเด็นนี้ The Exit ได้รับคำยืนยันจากนายกอบต.ราชาเทวะว่ายังไม่อนุมัติการจัดซื้อจัดจ้างในโครงการล่าสุด เพราะเห็นว่าโครงการก่อนหน้านี้ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ถ้าเกิดความชัดเจนว่าสามารถทำได้ก็จะเดินหน้าพิจารณาอนุมัติ สำหรับการตั้งข้อสังเกตว่าทำไมพื้นที่หมู่ 15 จึงได้รับการจัดสรรเพิ่มอีก 243 ต้น นายกอบต.ชี้แจงว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ยังไม่เคยได้รับการจัดสรร
ทำไมถึงขอแล้วขออีก อย่างเช่นนะครับ หมู่ที่ 15เนี่ย วันนี้มีขอมาอีก 200 กว่าต้น เขาไม่เคยมี เขาไม่เคยได้ เหมือนกับที่อื่นที่มีและที่อื่นที่ได้ เขาจึงทำเรื่องเข้าแผนและขอติดตั้งในหมู่เขาบ้าง อีก 200 กว่าต้น อันนี้เป็นการเพิ่มเข้ามาจากในแผนนะ เห็นหมู่อื่นได้เขาก็อยากได้บ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่เป็นปกติของการทำโครงการนะ
สำหรับอบต.ราชาเทวะใช้งบประมาณไปกับโครงการเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีตั้งแต่ปีงบประมาณ 2562 ถึง 2564 รวมกว่า 669 ล้านบาท ติดตั้งแล้วกว่า 11,000 ต้น ปี 2562 199,179,130 บาท ปี 2563 215,823,000 บาท ปี 2564 255,645,000 บาท ก่อนหน้านั้นยังพบข้อมูลว่าปี 2556 อบต.ราชาเทวะเคยใช้งบประมาณในลักษณะเดียวกันถึง 64 ล้านบาท สร้างเสาไฟฟ้าประติมากรรมกินรีบนถนนกิ่งแก้วและถูกร้องเรียนว่าสร้างทับที่แขวงการทางสมุทรปราการ นำไปสู่การขยายผลตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินในปี 2560 มีผลตรวจสอบว่าโครงการจัดซื้อเสาไฟฟ้าแสงสว่างพร้อมประติมากรรมรูปกินรีของอบต.ราชาเทวะมีข้อสังเกต 3 ประเด็นหลัก คือ 1. ราคาสูงมากเกินจริง 2. ติดตั้งเสาไฟฟ้าประติมากรรมไม่เป็นไปตามมาตรฐานไฟฟ้าสาธารณะที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนด 3. การชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ขาดการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่อง ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งต่อไปตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ปปช.และนำไปสู่การขยายผลตรวจสอบในโครงการอื่นๆตามมา ล่าสุดรองเลขาธิการปปช.ระบุว่าจะมีความชัดเจนจากการตรวจสอบเรื่องนี้ภายในปลายปีนี้ อิทธิพลเอี่ยมเชย ไทย PBS รายงาน